เปลี่ยนไหม
ไปแล้ว ลองดูก็ไม่เสียหาย
สมมุติว่าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับใครเลยอยากไปตรวจไหม ผมตรวจทำไมเจ็บเจ็บเลือดเจ็บนิ้วเจ็บผิวเฉยๆใช่ไหมถ้าไม่เคยมีอะไรก็
สะท้อนยังไม่ต้องนะ
ผู้อาจจะติดเชื้อเป็นน้ำตาล
เอามาหมดห้อง
คนแรกคือใครด้านนี้ ใครใครมาคนแรกอ่า ไม่
รอด แก้วสอง
แก้วสอง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี สี่คนแรกที่รอดนะ
รอด แล้วก็รอดโต๊ะค่ะ เรียบร้อยคนที่สองนะคะ สามนะคะสี่นะคะโอ้
รอดได้ไง
เรียบร้อย รู้สึกยังไงกับการ รู้สึกยังไงบ้างกับการติดเชื้อคนแรกของห้อง
เออเราไป เราไปสัมผัส
โต๊ะ เออ นั่นไง หินสูงยาวเข่าดี เยี่ยมมาก
อย่าเพิ่งยังไม่ได้มีอะไรเลย
อ่ะ ไปหาใครก็ได้หนึ่งคนแล้วก็ไปแลกมา
ที่ยังไม่เคยแลกกับใคร
ยังไม่เคยแลกนะ
ไม่ไม่หนูอะยังไม่ได้แลกกับคนนี้ เบาๆนะ
ชัดเจนมาก
ทีนี้
ทีนี้ไปยืน
พวกเราทั้งหมดเนี่ยมาด้านนี้ลูก
ไปยืนค่อนกันข้างหนึ่ง
มาด้านนี้มาด้านนี้
อ่า อาสาสมัครถึงเวลาของเราแล้ว
อาสาสมัครเราอยากแลกกับใคร
อย่าเพิ่งแลกนะอย่าเพิ่งแลกนะเดินไปจับคู่กับเขาก่อน
ไปจับคู่กับเขาก่อนหนูจะแลกกับใครหนูไปเลย
มามาขยับมานี้ได้คู่แล้วขยับมาทางซ้ายมือของพี่ค่ะ
อย่าเล่นกันอย่างนั้นเอาดีๆอย่าเล่น
ได้ได้คู่แล้วขยับมานี้ได้คู่แล้วขยับมานี้
ตั้งใจ อืมเอ๊ะนะระวัง
ลองติดนะ ได้คู่ยังได้คู่ยังอาสาสมัครได้คู่แล้วเนาะไปขยับมาทางโน้นที่เหลือเหมือนเดิมใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนเดิม
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนเดิมหนูแรกเลย
อ่ะของอาสาสมัครแรกแรกเลย ต้องเศษหนึ่งหรือเปล่ายี่สิบเก้าคน อาสาสมัครแรกแล้วเนาะ แรกแล้วใช่ไหมโอเค ใครคำนี้ยกมือ ที ไปหาใครก็ได้ที่
ชัดเจน มีอะไรอีกครับ
มีไหม ไม่ป้องกัน
อืม
ทำไงทำไงทำไมทำไมถึงตอบว่าไม่ป้องกัน
ทำไมรู้ว่าไม่ป้องกัน
มันแบบไอลิงไม่มีถุงยาง
แต่นี้ไม่มีถุงยาง
เออเอาไปตอบว่า
เออ
เพราะหมายความว่าน้ำของเราไปอยู่ในน้ำของเพื่อน
เออ
ถูกไหมน้ำของเพื่อนก็อยู่ในน้ำของเรานั่นแปลว่า
แรกไปผสมปนเปกันเลยเพราะฉะนั้นเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันอย่างที่เพื่อนบอกประมาณนี้ คำถามถัดไป เปรียบเทียบได้อย่างไรเออ
เอออาสาเปรียบเทียบกับอะไร
มีครั้งเดียว
มีคู่นอน
ไม่เปลี่ยนคู่นอน
เออมีคู่นอนคู่เดียวคนเดียว
มีคู่นอนแค่คนเดียวเนาะไม่ไม่สับสนเหมือนทางนี้ใช่ไหม เออ ไม่มั่วเหมือนทางนี้ใช่ไหมคะมีคู่นอนแค่คนเดียวอ่ะประมาณนี้ ถ้า มีผู้